ในเวลากลางคืน ใครบางคนอาจมีความสุขกับเพื่อน แต่สำหรับเรายังมีแง่มุมในการใช้ชีวิตอีกมุมหนึ่งยามค่ำคืนที่คุณยังไม่รู้ นั่นก็คือการออกอาสากู้ภัย
เดชหมู่บ้าน สนามสองบ้านเสนาบินมวยบ้านที่สนอโคคาม
ส่วนใหญ่แล้วเด็กที่ทำตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายก็คือต้องเกิน 18 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการอบรมโดยโรงพยาบาลต่างๆ ที่อยู่ในเครือนะครับ อย่างเช่น ในบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นกับโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ ก็จะต้องมีเจ้าที่เนี่ยเพื่อที่มาอบรมบรรยายการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเลิกกี่โมงนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเรา ไหวแค่ไหนนะครับก็คือตรงนี้เขาไม่ได้ฟิกนะครับก็คือบางทีเราอาจจะออกสักทุ่มสองทุ่มนะครับเข้าบ้านสักเที่ยงคืนก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราเพราะงานตรงนี้เป็นงานอาสา
ทำไม่สวยเลยไม่ต้องไปทำแผลต่อเดี๋ยวพี่ไปดื่มต่อได้เลยพี่ เดี๋ยวทำไว้ไม่ให้ฝุ่นมันเข้าแผลพี่
เลยไงไม่ได้หรอก มันไงก็ต้องมีไหลหมอยังห้ามไม่ได้เลยเลือด เออ ทำไงได้โปะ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 ให้เลือดไหลน้อยที่สุด
ก็ฝากทิ้งท้ายนะครับก็คือตรงเนี้ยการที่เรามาทำตรงนี้นะครับก็ด้วยใจจริงๆไม่มีผลประโยชน์หรือว่าสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างน้อยพวกเราก็ต้องเข้าใจว่าการทำงานช่วยเหลือสังคมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ความคิดอยากเท่อยากเด่นอยากดังอยากมีวอพกนะครับแต่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ใช้ความรู้สึกนะครับใช้ชีวิตในการที่เราจะออกไปช่วยคนนะครับ
ไปนะ
ไปเดี๋ยวนครพนม
ขี่จักรยานไปนครพนม
รถทัวร์ออกแล้วไง ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วตกรถอะดิ
<laughs>